ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับแฮกเกอร์ตอนทุกหัวใจ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ความปลอดภัยทางไซเบอร์ครั้งที่ หนึ่ง PSRU Cyber Hackathon สองพันยี่สิบสาม เราเดินทางมาถึง พิธีการมอบรางวัลกันแล้วนะครับ แล้วโอกาสนี้บุคคลสำคัญที่จะมามอบกำลังใจให้กับเรา และมามอบรางวัลให้กับเรา นั่นคือท่านประธานครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้มอบกำลังใจให้กับเหล่าแฮกเกอร์ตอนฝีมือระดับพระการเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานให้กำลังใจกับแฮกเกอร์ตอนทุกหัวใจครับ
โลอ่ะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้ อยู่ที่ที่ ที่ทีประวิตรเนาะ ก็มีคนส่งข่าวไปบอกว่า โอ้โห ลุ้นกันแบบ <laughs> คือคะแนนพลิกกันไปพลิกกันมาแซงกันไปแซงกันมา น่าตื่นเต้นมากนะน่าตื่นเต้นมากก็ถือว่าเป็นสีสันที่ดี ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกคนเนาะครั้งนี้ครั้งแรก มีผู้ให้ความสำคัญให้ความสนใจขนาดนี้ เมื่อกี้ได้กินได้ยินบอกว่า มีเป็นแฮกเกอร์ได้ด้วยใช่ไหม <laughs> ก็ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลับไปอย่าไปแฮกโรงเรียนตัวเองกันแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ของโรงเรียนน่ะ ศักยภาพสู้เราไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่มาในที่นี้เนี่ย จะถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีความสนใจในด้านนี้ก็ถือว่าจะ เป็นความหวังของประเทศชาติที่จะได้ทุกๆคนในห้องนี้เป็นกำลังคนที่สำคัญในการที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับประเทศนะสมัยนี้เราไม่ต้องแต่งชุดลายพรางไปสู้รบกับใครแล้วฮะนะสามารถแต่งชุดเสื้อยืดมีป้ายแขวนคอและก็นั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ดูหน้าคอมพิวเตอร์ก็สามารถปกป้องประเทศชาติได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านแล้วต้องขอขอบคุณ ทีมงานของของนักเรียนต่างๆ คุณครูต่างๆ เจ้าหน้าที่ที่คุมทีมมาต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้าเราจะมีจัดอย่างนี้อีก น่าจะทำได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ เพราะว่าปีนี้มีระยะเวลาสั้นมาก นิดเดียวแต่สามารถทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย ก็ต้องฝากไปขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือกำลังใจจากท่านประธานของเราและท่านยังคงอยู่บนเวทีครับเพื่อมอบรางวัลให้แก่แฮกเกอธอน ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับถึงช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขันทักษะความปลอดภัยทางไซเบอร์ครั้งที่หนึ่ง PSRU Cyber Hackathon สองพันยี่สิบสาม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับ และโอกาสนี้นะครับ จะทำการประกาศรางวัลระดับมัธยมศึกษา และสำหรับ และสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาได้แก่ทีม ขอแสดงความยินดีกับ ทีม ดี เอ็ม เอส ยู ได้รับเงินรางวัลเกียรติบัตร และเสียงปรบมือจากท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือ ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาครับ
เอ ไอ เอส Fiber
ครับผมรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งนะครับจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับมัธยมศึกษาได้แก่ทีม ยู ที ดี หนึ่งครับผมจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ยินดีด้วยนะครับ ปีนี้มาแข่งขันในระดับมัธยมศึกษา ปีหน้าเราจะ up level ตัวเองก้าวสู่การแข่งขันในระดับอุดมศึกษา และสำหรับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งครับ รางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ๋อรางวัลชมเชยมีสามรางวัลด้วยกันโดยผมจะประกาศนะครับโดยไม่เรียงอ๋อโดยผมจะประกาศรางวัลแรกนะครับรางวัลชมเชยได้แก่ หมู่บ้านฮาร์ช เรียนเชิญครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีครับเดินทางมาจากเมืองละโวสู่เมืองสองแคว ชมเชยหนึ่งนะครับหมู่บ้านฮาร์ชจากลพบุรีครับเดินทางมาถึงชมเชยสอง ได้แก่ ทีมเทพซ่าแฮกเกอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ จังหวัดพิษณุโลก นี่คือเหล่าแฮกเกอร์ตอนรุ่นจูเนียร์ รางวัลชมเชยสามได้แก่ทีม แครอทอร่อยมาก ทีมแครอทอร่อยมากนะครับจากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลในระดับมัธยมศึกษา ทุกคนคือ แฮกเกอร์ตอนรุ่นจูเนียร์ครับ จากรุ่นจูเนียร์แล้ว รุ่นซีเนียร์กันบ้างระดับอุดมศึกษา และรางวัลชนะเลิศ แฮกเกอร์ตอนระดับอุดมศึกษาได้แก่ทีม ซี พี อี ยู พี Cyber Sage ครับผม จากมหาวิทยาลัยพะเยาครับ จังหวัดพะเยา ยินดีด้วยนะครับกับแชมป์ในระดับซีเนียร์ ชนะเลิศครับ จากมหาวิทยาลัยพะเยา ซี พี อี หนึ่ง ยู พี Cyber Says นะครับ รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับอุดมศึกษา ได้แก่ทีมไซเฟอร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ การเดินทางมาของเขาและเธอพร้อมกับสีสะท้อนแสงอันเป็นสีประจำมหาวิทยาลัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับอุดมศึกษาได้แก่ทีม เทพซ่า ได้แก่ทีม เอช เอ็น เทพซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลชมเชยหนึ่ง รางวัลชมเชยในระดับอุดมศึกษาได้แก่ทีม สยาม เอ พี ที จากมหาวิทยาลัยสยามกรุงเทพมหานครครับ เรายังคงถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศการมอบรางวัลผ่านทางแฟนเพจประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ความสามารถของเรา จะออกฉายไปทั่วโลกครับรางวัลชมเชยในระดับอุดมศึกษา ได้แก่ทีม Continuous มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ทีม Continuous นะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก และอีกหนึ่งรางวัลชมเชยในระดับอุดมศึกษาได้แก่ทีม วิปเปอร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับ ได้รับถ้วยรางวัลเงินรางวัลและเกียรติบัตรนะครับ ทุกทีมที่เข้าแข่งขัน รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัล ในรุ่นประชาชนทั่วไปหรือรุ่นโอเพน ชนะเลิศรุ่นโอเพนได้แก่ ทีม เดอะรัสจากกรมที่ดินกรุงเทพมหานครครับ หลังจากขับเคี่ยวกันมากว่า ห้า ชั่วโมงด้วยกัน วินาทีนี้คือวินาทีที่ The Last รอคอย ยินดีด้วยนะครับกับ ชนะเลิศรุ่น Open The Last ครับผม รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ ทีม ไอ ที เอส ซี ซี เอ็ม ยู ยินดีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สำนักวิทยา บริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขับเคี่ยวสูสี คะแนนต่อคะแนนวินาทีต่อวินาที นี่คือความเร็วเฉือนกันเพียงเสี้ยววินาทีครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ไอ ที เอส ซี ซี เอ็ม ยู รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ทีม บูธเซกจากโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกครับ ท่ามกลางสนามรบที่กดดัน ทีมงานสามารถที่จะคว้ารางวัลเข้ามาได้ครับ รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลชมเชย ได้แก่ทีม วูฟพาร์คจากโรงพยาบาลสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยครับ ตอนนี้นะครับทีมงานด้านสาธารณสุขของจังหวัดต่างๆจะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นสสจนะครับก็มีการยกระดับเรื่องของ ระบบ ไอ ที โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทางไซเบอร์ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลครับได้แก่ทีมสสจสุโขทัยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยครับ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับได้แก่ ทีม พี ซี อาร์ ยู หนึ่ง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับผมแล้วโอกาสนี้ท่านอธิการบดีครับขอความกรุณาถ่ายภาพหมู่นะครับกับแฮกเกอร์ตอนระดับ ฝีมือระดับพการตอนนี้เราผ่านคอร์สที่เรียกว่าหินที่สุดในชีวิตกันแล้วล่ะเดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่นะฮะ ปีหน้าพบกันใหม่นะฮะ
รางวัลที่หนึ่งของมัธยมไม่ได้ประกาศว่าเขามาจากไหนมาจากพะเยา
ครับผม
ไม่มาจากมหาสารคามประกาศให้เขาหน่อย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาทีม ดี เอ็ม เอส ยู เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะครับ แล้วโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านคณะวิทยากรด้วยนะครับจากสกมช.ครับได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกัน กับแฮกเกอร์ตอน ทุกหัวใจ ตากล้องขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นบนเวทีและเราทุกคนจะยืนขึ้น และทำสัญลักษณ์ เราทุกคนจะยืนขึ้นครับพร้อมทำสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้ฮะ ป้องกันให้ได้มากที่สุดความปลอดภัยทางไซเบอร์จะต้องเกิดขึ้น เพราะพวกเราคือ hackathon ระดับพระกาฬ ครับผมนับสาม สอง หนึ่งร่วมมือกันเราทำได้ PSRU Cyber Hackathon สองพันยี่สิบสาม ครับ ร่วมมือกันเราทำได้เฮ้ร่วมมือกันเราทำได้เฮ้ร่วมมือกันเราทำได้เฮ้ หลังจากนี้ต่อไปนะครับความปลอดภัยทางไซเบอร์จะอยู่ในมือของเราเราจะไม่ยอมให้มิจฉาชีพเราจะไม่ยอมให้แฮกเกอร์สาย dark มาหยามเกียรติเราแน่ๆเพราะเรามีเกียรติเรามีศักดิ์ศรีในฐานะการเป็น PSRU Cyber Hackathon ครับ แล้วตอนนี้นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับขอเชิญไปที่เคาน์เตอร์เพื่อติดต่อรับเงินนะครับสิ่งที่สำคัญครับวันนี้งานเลี้ยงของเราย่อมมีวันเลิกลาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวของเราด้วยมาเสียงปรบมือมา ภูมิใจในตัวเองและขอบคุณตัวเองครับที่ทำให้เรา ได้เห็นการรวมพลครั้งสำคัญของ hackathon ในวันนี้ คุณคือ rare item ครับคุณคือคนพิเศษ คุณไม่ใช่ใครก็ได้คุณคือ someone ครับของประเทศไทย หลังจากนี้ต่อไปนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินนะครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกจะได้มีโอกาสต้อนรับทุกทีม ด้วยความอบอุ่นแบบนี้อีกครั้ง จนกว่าจะพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ